Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX จะเป็นเรื่องราวในจักรวาลคู่ขนานของ Universal Century ที่นำเสนอประวัติศาสตร์ฉบับทางเลือก ซึ่งแตกต่างไปจากเนื้อเรื่องดั้งเดิมของ Mobile Suit Gundam อย่างสิ้นเชิง โดยมีจุดพลิกผันสำคัญที่สั่นสะเทือนทุกสิ่งที่เราเคยรู้ครับสำหรับผม Gundam GQuuuuuuX ถือว่าเป็นการเขียนเรื่องราวใหม่ได้อย่างน่าสนใจมากๆ เพราะเนื้อหายังเกาะอยู่กับแฟนๆยุคคลาสสิก แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะเป็นการสร้างฐานแฟนหน้าใหม่ให้กับแฟรนไชส์ไปในตัวด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะเข้าเนื้อหาผมแจ้งเตือนไว้ตรงนี้นะครับว่าในวิดีโอจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องใน2 episode แรก และจะอ้างอิงไปยังเรื่องราวของ Mobile Suit Gundam ฉบับปี 1979 ด้วยนะครับ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX จะมีรากฐานมาจากเหตุการณ์ในศักราชอวกาศ Universal Century ปีที่ 79 เช่นเดียวกับภาคต้นฉบับเลยครับเมื่อมนุษย์ได้ย้ายประชากรจำนวนมากไปอาศัยอยู่บนอาณานิคมอวกาศขนาดยักษ์ที่เรียกว่าโคโลนี จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มโคโลนีที่อยู่ไกลที่สุดจากโลกนามว่าไซต์3ได้ประกาศตนเป็นจักรวรรดิซีออน และเปิดฉากสงครามกับสหพันธ์โลก การสู้รบในช่วงแรกกินเวลาเพียง1เดือน แต่ส่งผลให้มวลมนุษยชาติล่วงลับไปกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมด 8 เดือนผ่านไปนับตั้งแต่การก่อกบฏทั้งสองฝ่ายต่างตกอยู่ในสภาวะคุมเชิงกันณโคโลนีไซต์7นักบินฝ่ายซีออน3นายลักลอบแทรกซึมเข้าไปที่นั่นพร้อมกับ mobile suit ซาคุตามคำสั่งของชาอัสนาเบิลนายทหารซีออนระดับสูงที่กำลังจับตาดูสถานการณ์เกี่ยวกับโปรเจกต์ V ของฝ่ายสหพันธ์ข่าวสารที่เขารับรู้มาก็คือมันเป็นโครงการขนาดใหญ่เพื่อสร้าง mobile suit ของตัวเองโดยมีเป้าหมายให้ทรงพลังกว่าที่ซีออนใช้งานอยู่ทหาร3คนที่ถูกส่งมาได้เจอกับฐานเก็บ mobile suit ครับพวกเขาคนหนึ่งจึงเปิดฉากโจมตีโดยพลการ mobile suit 2เครื่องถูกทำลายในขณะที่อามูโรเรตัวเอกของจักรวาลหลักที่หลบซ่อนตัวอยู่กับชาวเมืองก็ร้อนใจเรื่องความปลอดภัยของพ่อเขาจึงตัดสินใจออกจากหลุมหลบภัยและเมื่อถึงคราวคับขันเขาก็ตัดสินใจขึ้นไปบน mobile suit RX-782 กันดั้มเพื่อเปิดฉากต่อสู้กับศัตรู แต่สลับมาในกันดั้ม GQuuuuuuX เรื่องราวเริ่มต้นณจุดที่ควรจะเป็นจุดกำเนิดของตำนานอามูโรเรครับแต่กลับกลายเป็นตำนานบทใหม่ของคู่ปรับตลอดกาลของเขาแทน การเข้าจู่โจมโคโลนีไซต์7จะเปลี่ยนจากนักบิน3คนมาเป็นชาอัสนาเบิลที่เข้าร่วมการแทรกซึมในครั้งนั้นด้วย ฉะนั้นการมาของผู้บัญชาการด้วยตัวเองทำให้ทหารทั้งสองคนต้องฟังคำสั่งจากเขา ในขณะที่การค้นพบ RX-782 กันดั้มก็ทำให้เขาตัดสินใจเข้ายึด mobile suit รุ่นนี้ด้วยตัวเอง ชาได้ทดสอบศักยภาพของมันในแบบเดียวกับที่อามูโรทำเลยครับ เริ่มต้นด้วยการยิง Vulcan Cannon จนกระสุนหมดสะท้อนให้เห็นข้อจำกัดของอาวุธชนิดนี้ จากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนมาใช้การโจมตีระยะประชิดแล้วก็จบด้วย beam saber เหมือนกัน ต่างกันแค่ศัตรูของอามูโรคือซาคุ ส่วนศัตรูของชาจะเป็น Gun Cannon ของฝ่ายสหพันธ์ ยานรบไวเบสก็ถูกออกมาตีความใหม่เช่นกันนะครับ ในฉบับดั้งเดิมไวเบสจะใช้สำหรับอพยพประชาชน ทว่าในเวอร์ชันของกันดั้ม GQuuuuuuX ชาได้ทำการยึดไวเบสมาเป็นของตัวเอง จากนั้นเมื่อเขาได้สิ่งที่ต้องการ ชาก็ตระหนักได้แล้วว่าไวเบสกับ mobile suit RX-782 กันดั้มจะเป็นกุญแจสำคัญของศึกสงครามหลังจากนี้ ชาได้กลายมาเป็นนักบินกันดั้มและเปลี่ยนชื่อมันเป็นเรดกันดั้มพร้อมกับทาสีแดงทับลงไป ซึ่งสีแดงก็จะเป็นสีประจำตัวของเขานะครับ ฉะนั้นในจักรวาลกันดั้ม GQuuuuuuX เราจึงไม่เห็นบทบาทของอามูโรเรเพราะว่าชะตากรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง แน่นอนว่าเมื่อฝ่ายซีออนมีกันดั้มผลลัพธ์ของสงคราม 1 ปี One Year War ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และจบลงด้วยชัยชนะของจักรวรรดิซีออนในที่สุด อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาแห่งการชี้ขาด สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือชาและเรดกันดั้มได้หายตัวไปอย่างลึกลับในปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเซกโนวาทำให้กองทัพซีออนต้องเริ่มปฏิบัติการค้นหาผู้นำคนนี้ยาวนานกว่า 5 ปี นอกจากนั้นเมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนไป มันทำให้เส้นเวลานี้ตัวละครหลายคนที่เสียชีวิตในประวัติศาสตร์ดั้งเดิมเช่นชาเลียบลูและคิซิเรียซาบี้ยังคงมีชีวิตอยู่เพื่อสานต่อเรื่องราวต่อไป กันดั้ม GQuuuuuuX จึงเป็นเหตุการณ์ใน Universal Century ปีที่ 85 5 ปีหลังจากซีออนชนะสงคราม One Year War อามาเทะยูซุริฮะหรือว่ามาชู นักเรียนม.ปลายที่อาศัยอยู่ในโคโลนีไซต์ 6 ได้เจอกับเนียงโดยบังเอิญ เนียงคือผู้ลี้ภัยจากสงครามครับ ซึ่งการพบกันในครั้งนี้ได้ลากให้มาชูเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ใหญ่ เมื่อเรดกันดั้มที่หายสาบสูญไปได้ปรากฏตัวอีกครั้ง จนกลายมาเป็นที่ต้องการของทั้งกองทัพซีออนและก็ตำรวจอวกาศเพื่อตามจับเรดกันดั้มกองทัพซีออนได้ส่งซาเวียพร้อมกับ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX ซึ่งเป็น Mobile Suit Gundam ต้นแบบที่สร้างขึ้นสำหรับนักบิน Newtype โดยเฉพาะ แต่ว่าในระหว่างความพยายามในการไล่ล่าเรดกันดั้มซาเวียกลับพลาดท่าจนเครื่องตกลงในโคโลนี แล้วก็ถูกดีดตัวออกจากห้องนักบิน มาชูจึงฉวยโอกาสนั้นกระโดดเข้าไปในห้องนักบินของ GQuuuuuuX แล้วก็ขโมยมันไป เพื่อใช้ต่อสู้กับกองกำลังตำรวจอวกาศจนแตกพ่าย เปิดทางให้เรดกันดั้มหลบหนีไปได้สำเร็จ หลังจากนั้น GQuuuuuuX ก็ตกไปอยู่ในมือของโพโมเรเนียนกลุ่มช่างเครื่องใต้ดินที่เข้าร่วมใน Clan Battle ซึ่งเป็นการประลอง mobile suit นอกกฎหมายทว่า Clan Battle เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการค้นพบครั้งใหญ่ที่กำลังรออยู่ ปฐมบทของ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX ก็จะประมาณนี้ครับ มาพูดถึงตัวละครสำคัญอย่างชาเลียบลูกันบ้างนะครับ ชาเลียบลูนั้นถือว่าเป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนชอบหลายคนรวมทั้งผมด้วย เพราะว่าเขาฉลาดเก๋าเกมแถมยังขับขี่ mobile suit ได้แบบโคตรเก่ง ประวัติของชาเลียบลูในเนื้อหาต้นฉบับระบุว่า ในช่วงท้ายของสงคราม One Year War ฝ่ายจักรวรรดิซีออนกำลังตื่นตัวอย่างมากเกี่ยวกับ Newtype หรือมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่มีสัมผัสพิเศษหลังจากได้เห็นประสิทธิภาพของลาล่าซูนและความน่ากลัวของนักบินกันดั้มอามูโรเรที่เป็น Newtype ของฝ่ายสหพันธ์โลกคิซิเลียซาบี้หนึ่งในผู้บัญชาการระดับสูงของซีออนต้องการที่จะมี Newtype เก่งๆมาเป็นกำลังรบของเธอเอง เธอจึงได้ข่าวเกี่ยวกับผู้พันชาเลียบู ชาเลียบูเป็นผู้บัญชาการกองยานขนส่งพลังงานฮีเลียม 3 จากดาวพฤหัส ซึ่งเป็นภารกิจที่อยู่ห่างไกลและโดดเดี่ยว แต่ก็มีข่าวลือมานานแล้วว่าเขาอาจจะเป็น Newtype คิซิเลียจึงตัดสินใจเรียกตัวเขากลับมายังแนวหน้าเพื่อทดสอบความสามารถและก็มอบหมายภารกิจสำคัญให้ ชาเลียบูเดินทางกลับมายังฐานทัพของคิซิเลียนะครับ เราจะพบว่าเขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีท่าทีสุภาพ สุขุม และก็ดูมีเหตุผล ไม่เหมือนทหารซีออนคนอื่นๆที่มักจะดูกระหายสงคราม เขาจะแสดงความจงรักภักดีต่อซีออน แล้วก็ยอมรับภารกิจที่ได้รับมอบหมายโดยไม่มีข้อโต้แย้ง ภารกิจของเขาคือการขับ Mobile Armor รุ่นทดสอบที่มีชื่อว่าบรอโบร บรอโบเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อให้ Newtype ใช้งานโดยเฉพาะครับ มันได้รับการติดตั้งอาวุธที่เรียกว่า Orange Attack หรือก็คือปืน Mega Particle Cannon ที่สามารถยิงแยกส่วนออกจากตัวยาน และก็ควบคุมทิศทางได้อย่างอิสระด้วยพลังจิตของ New Type ทำให้สามารถโจมตีศัตรูได้จากทุกทิศทุกทางพร้อมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่นักบินธรรมดาทำไม่ได้ ชาเลียบูนำบรอโบรออกสู่สนามรบ และเริ่มโจมตีกองยานไวเบสทันทีที่เขาเข้าสู่สนามรบครับอามูโรเรซึ่งอยู่ในกันดั้มก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันทางจิตที่รุนแรง และแตกต่างจากศัตรูที่เคยเจอมา เขารู้ได้ทันทีว่านี่คือ New Type การต่อสู้ระหว่างกันดั้มและบรอโบจึงเริ่มต้นขึ้น ชาเลียบูใช้ความสามารถของบรอโบรได้อย่างเต็มที่ เขายิงปืน Mega Particle Cannon ออกไปรอบทิศทาง ทำให้อามูโรต้องรับมือกับการโจมตีที่มาจากจุดบอดและทิศทางที่ไม่คาดคิด สร้างความลำบากให้กับกันดั้มอย่างมากครับ ระหว่างการต่อสู้อามูโรและชาเลียบูสามารถรับรู้ถึงกันและกันผ่านพลัง New Type อามูโรรู้สึกได้ว่านักบินคนนี้ไม่ใช่คนที่มีจิตใจมุ่งร้ายหรือว่าเกลียดชัง แต่ว่าเป็นทหารที่มีวุฒิภาวะและกำลังทำตามหน้าที่ ในขณะเดียวกันชาเลียบูก็สัมผัสได้ถึงพลัง New Type อันมหาศาลที่ยังไม่สมบูรณ์ของอามูโรและตระหนักว่าเด็กคนนี้คือภัยคุกคามที่แท้จริง ยังไงก็ตามนะครับ แม้ว่าชาเลียบูจะมีวุฒิภาวะในฐานะ New Type มากกว่า แต่อามูโรก็มีประสบการณ์การต่อสู้จริงที่โชกโชนกว่า เขาเริ่มปรับตัวและอ่านรูปแบบการโจมตีของบรอโบได้ด้วยสัญชาตญาณของ New Type ที่เฉียบคมขึ้นเรื่อยๆของเขา ประกอบกับการสนับสนุนจากยาน G-Fighter ที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจทำให้อามูโรหาช่องโหว่ในการโจมตีได้สำเร็จ ในวาระสุดท้ายของชาเลียบูไม่ได้แสดงความโกรธหรือว่าเสียใจ แต่เขายอมรับความพ่ายแพ้ และตระหนักได้ถึงพลังที่เหนือกว่าของอามูโรก่อนที่บรอโบจะระเบิดออกไปพร้อมกับเขา การตายของชาเลียบูก็เป็นอีกหนึ่งตราบาปในใจของอามูโรครับ เขาต้องสังหารคนดีอีกคนที่เขาสามารถเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณได้ มันยิ่งตอกย้ำให้เขาเกลียดชังสงครามที่บังคับให้ผู้คนต้องมาฆ่ากัน และเป็นเหมือนลางบอกเหตุถึงโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เขากำลังจะเผชิญ ชาเลียบูฉบับ Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX จะเล่าเพิ่มเติมว่าในระหว่างสงคราม 1 ปีนะครับนาวาเอกชาเลียบูเป็นผู้บัญชาการกองเรือพลังงานของซีออนซึ่งถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจรวบรวมฮีเลียม 3 จากดาวพฤหัสซึ่งจำเป็นต่อการทำสงครามยังไงก็ตามนะครับทันทีที่กองเรือรวบรวมฮีเลียม 3 เสร็จสิ้นรังสีคอสมิกที่ปล่อยออกมาจากดาวพฤหัสได้สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อระบบนำทางและระบบควบคุมกองเรือทำให้พวกเขาต้องติดอยู่ในวงโคจรของดาวพฤหัสจากนั้นลูกเรือของเขาก็ล้มตายลงเรื่อยๆจากการขาดแคลนทรัพยากรชาเลียก็เริ่มตระหนักถึงความไร้จุดหมายในการกระทำของตัวเอง หลังจากล้มเหลวต่อความคาดหวังของทั้งซีออนและของตัวเขาเองในช่วงขณะนั้นเขารู้สึกว่าตัวเองได้รับอิสรภาพที่แท้จริงและเตรียมพร้อมที่จะปลิดชีวิตตัวเองทว่าในตอนนั้นเองที่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของยานกลับมาทำงานอีกครั้งทำให้เขาเดินทางกลับมาได้ครับในขณะที่จิตใจก็ค้นพบความน่าสะพรึงกลัวของสงครามที่ซีออนเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นดังนั้นแม้จะได้รับการยกย่องเยี่ยงวีรบุรุษแต่ว่าเมื่อผ่านเหตุการณ์นี้มาได้เขาก็กลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าเมื่อสงครามระหว่างซีออนและสหพันธ์โลกดำเนินมาถึงทางตันชาเลียบลูถูกเรียกตัวโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดกิเรนซาบีเพื่อไปสนับสนุนคิซิเลียซาบีผู้บัญชาการกองกำลังจู่โจมเคลื่อนที่โดยพิจารณาจากคุณงามความดีของเขาที่กองเรือจูปิเตอร์และศักยภาพในการเป็น New Type ในไม่ช้านะครับชาเลียบลูก็ถูกส่งไปอยู่ใต้บังคับบัญชาของพันเอกชาอัสนาเบิลที่สามารถยึดอาวุธลับของสหพันธ์อย่างกันดั้มแล้วก็ไวเบสมาได้ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางของสงครามให้ซีออนเป็นฝ่ายได้เปรียบ เขาพบว่าตนเองมีจิตวิญญาณที่คล้ายคลึงกันในตัวชา แล้วก็เห็นแนวคิดสุญญานิยมของตัวเองสะท้อนอยู่ในตัวของผู้นำคนใหม่ ชาเลียบูจึงได้กลายมาเป็นนักบิน Mobile Armor MAN03 คิเคโรกะและร่วมมือกับชาก่อตั้งระบบการรบแบบจับคู่ที่เรียกกันในชื่อ MARF ซึ่งกลยุทธ์ของพวกเขาได้กลายเป็นยุทธวิธีที่ได้รับความนิยมไปอีกนานหลังจากสงครามสิ้นสุดลง ในปีศักราชอวกาศ Universal Century 85 ชาเลียบลูซึ่งตอนนี้มียศเป็นพันโทนะครับ เขาขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองเรือโซดอน เพื่อค้นหาชาและกันดั้มสีแดง ฉะนั้นจุดที่ตรงกับเนื้อเรื่องหลักในประเด็นของชาเลียบลูก็คือ เขาเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงในอนิเมะ มีสถานะเป็น New Type ของซีออนที่ถูกส่งมาโดยคิซิเลียซาบี้เพื่อตรวจสอบชาอัสนาเบิลส่วนจุดที่แตกต่างกันก็คือข้อที่ 1 การยึดกันดั้มและไวเบส ในเนื้อเรื่องหลักชาไม่เคยยึดกันดั้มหรือว่ายานไวเบสได้เลย ตลอดทั้งสงคราม 1 ปี ภารกิจหลักของชาคือการพยายามทำลายทั้งสองสิ่งนี้ให้ได้ แต่ก็ล้มเหลวมาโดยตลอด 2 คือ Mobile Armor MAN03 คิเคโรกะในอนิเมะต้นฉบับนะครับ ชาเลบูขับ Mobile Armor สำหรับ New Type ที่ชื่อว่าบรอโบรไม่ใช่คิเคโรกะ 3 คือชาเลียบูและชาไม่เคยเป็นคู่หูในการสู้รบ แต่ว่าในทางกลับกัน การพบกันของทั้งสองในอนิเมะค่อนข้างตึงเครียด เพราะว่าชาเลียบูถูกส่งมาเพื่อจับตาดูและประเมินชา ในขณะที่คู่หูที่เป็น New Type คนสำคัญของชาในสงคราม 1 ปีคือลาลาซูน และข้อที่ 4 นะครับ ชามีชื่อเสียงจาก mobile suit สีแดง แต่ว่าไม่ใช่กันดั้ม และเรื่องราวการหายตัวไปหลังปฏิบัติการโซโลมอนดรอปก็เป็นรายละเอียดที่แต่งขึ้นมาใหม่เฉพาะในเรื่องนี้เท่านั้นครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hover 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เสริมเกี่ยวกับตัวละครซีออนซูมไดคุนให้คุณผู้ชมกันตามนี้ซีออนซูมไดคุนคือบุคคลสำคัญที่สุดผู้วางรากฐานทางความคิด และอุดมการณ์ซึ่งเป็นชนวนเหตุของสงครามครั้งใหญ่ในจักรวาลกันดั้มครับ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักการเมือง แต่ว่าเป็นนักปรัชญาผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และเป็นผู้ให้กำเนิดแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมนุษยชาติ แก่นความคิดของซีออนถูกสังเคราะห์ขึ้นเป็นลัทธิ Controlism ซึ่งเป็นการผสมผสาน2แนวคิดหลักเข้าด้วยกัน ระหว่างแนวคิดสุดขั้วของนักสิ่งแวดล้อมที่เชื่อว่า โลกคือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และมนุษยชาติถูกกำหนดให้อพยพออกจากโลกไปใช้ชีวิตในอวกาศตั้งแต่แรก และแนวคิดเกี่ยวกับชาตินิยมแห่งอวกาศที่เชื่อว่าชาวอาณานิคมอวกาศหรือว่า Space Noid ทุกคนมีสิทธิ์ในการปกครองตนเอง และแสวงหาอิสรภาพจากสหพันธ์โลก นอกเหนือจากนี้นะครับเขายังเป็นผู้สร้างทฤษฎี New Type ซึ่งพยากรณ์ว่ามนุษย์ที่ต้องปรับตัวเพื่อสื่อสารกันในอวกาศ จะมีวิวัฒนาการไปสู่การมีสัมผัสที่ 6ทำให้สามารถสื่อสารกันทางจิตได้ในที่สุด ทีนี้สถานการณ์ของมนุษย์ก่อนเกิดสงครามก็คือ ผู้คนในโคโลนีมักถูกมองว่าเป็นพลเมืองชั้น 2เมื่อเทียบกับคนที่อาศัยอยู่บนโลกคำสอนของซีออนจึงได้รับการยอมรับอย่างมาก โดยเฉพาะผู้คนในไซส์3ซึ่งในที่สุดซีออนซูมไดคุนก็ได้รับการแต่งตั้งให้เขาขึ้นเป็นผู้นำซีออนได้ประกาศอิสรภาพของไซส์3ทันที และก่อตั้งเป็นสาธารณรัฐซีออน การกระทำดังกล่าวทำให้สหพันธ์โลกตอบโต้ด้วยนโยบายตัดขาดทรัพยากรทั้งหมดที่ส่งไปยังโคโลนี ไดคุนจึงได้จัดตั้งกองกำลังป้องกันอาณานิคมขึ้นมา เพื่อเตรียมรับมือหากสหพันธ์ตัดสินใจใช้กำลังทหารเพื่อหยุดยั้งการประกาศอิสรภาพทว่าไม่นานหลังจากนั้นนะครับซีออนก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน เดกวินโซโดซาบีเพื่อนสนิทและที่ปรึกษาคนสำคัญที่สุดของเขาได้อ้างว่าซีออนได้แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้สืบทอด แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับก็มีหลายคนเชื่อว่าเดกวินคือผู้ลอบสังหารซีออนด้วยตัวเอง จากนั้นเดกวินก็ได้เปลี่ยนแปลงสาธารณรัฐซีออนให้กลายเป็นจักรวรรดิซีออน แต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นราชาธิบดี และมอบตำแหน่งระดับสูงให้แก่ลูกๆทั้ง 4 ของเขา ในขณะที่ซีออนซูมไดคุนมีทายาท2คนนะครับนั่นก็คือแคสวาลเรมไดคุนผู้เป็นบุตรชาย และอาทิเซียซอมไดคุนผู้เป็นบุตรสาว ซึ่งตัวละครบุตรชายคนดังกล่าวก็คือชาอัสนาเบิลนั่นเอง มันจึงเท่ากับว่าชาก็คือลูกของผู้นำทางความคิดที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนซีออน แต่กลับต้องลี้ภัยหลบซ่อนตัว และปกปิดตัวตนที่แท้จริงเพราะเหตุผลทางการเมืองภายใน ที่พ่อถูกแย่งชิงอำนาจมาจากเพื่อนสนิท ปมเรื่องนี้ก็เลยเป็นข้อขัดแย้งภายในจักรวรรดิซีออนด้วยกันเอง เรื่องราวของ Mobile Suit Gundam จึงมีความซับซ้อนและก็น่าติดตาม จนได้รับความนิยมจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองครับ เอาละครับเนื้อหาทั้งหมดก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมเลยครับดู Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX จบแล้วชอบหรือไม่ชอบตรงไหน หรือว่าจะป้ายยาคุณผู้ชมท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้ดูก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะ ส่วนในด้านของเนื้อหาถ้ามีตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ